สวัสดีครับผมผมช่องสจหนองกระมัลเช่นเคยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เครื่องเจ้าร้อยยี่ห้าปลาวาฬเราร้อยยี่ห้า แอล อี ดี เออ บักม่วงผมตั้งชื่อว่าบักม่วงนะ ก่อนนี้นะ เรียบร้อย เราจัดล้อใหม่ พ่นสีดุมใหม่ ใช้สายเบรกใหม่นะ ประมาณนี้ นี่นะทุกคนเราเอาคร่าวๆอันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็เป็นลูกใหม่นะ ลูกห้าสามวาล์วโตนะทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่นะห้าสามวาล์วโตนะ เฮ้ยโอเคนี่ห้าสาม รูท่อก็เท่าเดิมยังไม่ไปผ่าใหม่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน ห่างหายไปนานเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะ โอ้ย โซ่ดังนะโซ่ หย่อนไม่ได้เปลี่ยนใหม่ ก็ประมาณนี้ โคตรลั่น มีบ้านคนนะตรงนี้ไม่อยากเบิ้ลดังมากเท่าไหร่ โอเคนะ ประมาณนี้นะทุกคน ก็ผมก็มาอัปเดตประมาณนี้เพราะว่า เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปขี่ให้ดูนะทุกคน คลิปนี้ก็เสร็จแล้ว เออเดี๋ยวคลิปหน้าไปจับ จี พี เอส หรือว่าอะไรเดี๋ยวรอชมกันนะคันนี้จะขับกับต่างจังหวัดนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะทุกคน คลิปนี้ ขอแค่ยี่สิบไลค์อะสามสิบไลค์ก็ได้ คันนี้จะขี่ออกต่างจังหวัดนะหกร้อยกิโล แต่ลูกไม่บอกนะว่าลูกอะไร ห้าสามล่างเดิม อืมจะรอดไหม ก็ประมาณนี้นะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะสวัสดีครับ